สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่งให้สุด
กลับมาแล้วค่ะ หลังจากที่
To be continue ค่ะ
<laughs> มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่าอีก2กรุ๊ปที่เหลือเขาจะมา present อะไรให้พวกเราได้ดู ไปเลยจ้ะ แต่ชอบ sound นั่นแหละ
โอ๊ะ พี่เห็นตรงวงกลมๆเมื่อกี้ปะ
ซาฮีเพื่อนที่ดีของเรา
มันคือที่น้องๆวาด
น่ะ
เออเดี๋ยวให้ดู
자, 리더님 여기 첫 번째 미션
바로 한번 진행해 봅시다.
ย้อนกลับไปดูว่าน่ะ
미션 1.
แต่ไม่ใช่ในนี้
mission ที่ 1 ออกแบบตัวละครและชุดของคุณเอง
본인 의 수트를 디자인해보세요.
오.
미션 2. 캐릭
แต่เอาจริงมันเหมือนแบบออกแบบตัวละครในเกมอย่างงี้ปะ
나를 대 표하는 엠 블럼
แบบ
을 그리고 캐릭터의 특별한 멜 룩 을 설 정하세요.
ถ้าฉันเล่นเกมฉันอยาก ได้แบบนี้
무슨 느낌인지 알겠어?
อะไรเงี้ย
นี่คือตัวฉันในเกม
เออน่าจะประมาณนี่คาดหวังกับอาซาฮีนะ
뭐 왔을까?
อาซาฮิวาดสวยอะ ปรากฏว่าเอ้าอาซาฮิ
อยากรู้ว่าแบบอาซาฮีแบบจะ
자, 제어권 실력 발휘 좀 해 보자, 제발.
จินตนาการเป็นยังไง
와, 잘생겼 봐.
นึกว่าพี่ซอกเฮ้ยพี่ซอกสวย
확실한데?
อย่าลอกสิ หนูมองอย่าลอกโอ้โห้
โอ
โห เอออาซาฮิเป็นหุ่นยนต์
아, 나 맞게 하는 건지 모르겠다, 이게. 와.
도영아, 너가 하는 것이 곧 정답이고 너의 길이야.
อยู่ทีมเดียวกันอะ แค่นี้กูก็ชิปนะ โอ๊ยโอ๊ยมีปีกด้วย
ทำไมทีมนี้ดูแบบดูมีสีสันสองทีมที่ผ่านมาก็คือไม่ค่อย
잘 돼 가고 계신가요?
ทีมแรก
มีเลย
모습을 보여준다는 데
อะไม่มีสีเลย
우리 12개의 캐릭터가 어떤 모습으로 만날지, 이야, 벌써부터 기대가 되는데.
재밌겠다, 근 데.
기 대되 죠? 재밌을 것 같아. 너 세계관 뭐야?
หมวกดีออนะ
일단 싸우진 않아.
아,
절대.
전투력은 없어?
절대, 싸우진 않은데
พี
뭐 일을 도 와주 거나
่หนูไม่เหมือนเดิมอ่ะ
혼자 있어도 뭐 대화를 같이 하거나.
어.
สายตาที่เขามองกัน
วันดีคืนดีนี่ก็ทักมาเฮ้ย
다 고생하 셨습 니다, 여 러분.
คู่ ship ใน TREASURE มีใครบ้างนะ
좀 이따가 이거를
มันเจอเยอะไงแบบ
12명 저희 TREASURE 멤버들 앞에서 이렇게 발표를 해야 되는 데
คอมทีวีอ่ะ
뭔가 떨리면서도 기대가 돼요. 반응 그런 거.
약간 부끄럽기도 하네요.
네, 부끄럽기도 하고.
แล้วมาโดนใจคู่เนี่ย
아, 근 데 쉽지 않 다, 확실 히.
어떠 셨어요?
ใจซาฮี
뭔가 하 면서 어땠어요?
약간 자꾸 나는 그냥 내 생각하는 거 만들어야 되는데 자꾸 막 히어로로 빠졌다 가
아, 그거 맞아요. 그거 맞아요.
로 빠졌다가 이 러
기 존에 있던 캐릭터들을 약간 자꾸 생각나게 하는
มาชิจุนก็น่ารัก
그런 게
좀 어려웠던 것 같아요.
아사 형 되게 잘했던 것 같아요.
멋있더라.
확실히 그림을 잘 그리니까.
사연은 또 제가 세계관을 만들어줬기 때문에
เออเออ อ่ะดูดู
เราก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเราไม่มี
대
เออ
เออ
이게 어떻 게 변할지 그게
계속
สนุกสนานไม่ได้จริงจัง
이 수준이라 저희 리더 아니겠습니 까?
그렇습니다.
이 정도이기 때문에 한번 보여드려, 한번.
จริงจังเดี๋ยวไม่เป็นอันทำงานโอ้ ใช้เวลาวาด
มันด็อกเตอร์ซาฮีมากเลยอะ robot อะ
트레저마크.
robot ซาฮี
เออไม่แล้วแบบ
โคตรสวยเลย
ชุดอาซาฮีอ่ะ วาดแค่นี้คือสวยแล้วอะ
เนี่ยทุกคนคือแบบคนที่เขามี skill ด้านศิลปะ
안녕하십니까, 최현석입니다.
คือเขาแบบแค่ขีด
우선
เขียนอะคือมันก็ดูสวยงาม
저의 캐릭터의 주제는 무엇이냐, 저의 열정과 관련되어 있는데요.
ใช่
저의 음악에 대한 열정, 힙합에 대한 열정, 패션에 대한 열정,
ดิฉันผู้ไม่มี skill ด้านนี้เลยก็ คือ วาดไข่ยังไม่กลมอะไรอย่างเงี้ย
그 모든 열정을 함축적으로 모아놓은, 그래서 불타오르는,
ไข่ก็ไม่กลม
ไข่เป็นวงรีโอเคพระจันทร์ก็ได้วาด
근데 빨간불보다 원래는 파란불이 더 뜨겁지 않습니까?
พระจันทร์ก็ยังไม่กลมอะ
맞아요, 맞아요.
그래서 파란불로 현재 표현을 해보려고 하고 있고요. 그리고 저의 부캐는
คือผีเหรอ
약간 방랑자예요. 근데 뭐라 해야 되지?
คนจรจัด
방랑자예요.
น่าจะเป็น คนจรจัด
엠블럼으로 넘어가도록 하겠습니다. 뭔가 약간 좀 단촐한 세련미를 또 만들고자 생각을 하고 있어서
ทำไมอ่ะทำไมต้องอยากเป็นคนจรจัดอ่ะ คือไม่มีอะไรเลย
좀 더 신경이 필요할 것 같고요. 마지막 이건 필살기입니다. 일단 첫 번째는 수집왕입니다.
อ่ะความสามารถพิเศษคือ ในการสะสมสิ่ง
세상에 갖고 싶은 건 다 수집할 수 있어요. 다 제가 수집을 할 수 있습니다.
สม กับความเป็น
네, 그리고 이제 마지막은 이제 저의 모든
fashionista แหละ
อืม
부캐들과
ความชอบแฟชั่นนั้นก็จะ แบบ
캐릭터들을 코디를 해줄 수 있는 능력이 있습니다. 감사합니다.
นั่นแหละ
เอาทุกอย่างมา adapt ได้
เออ เห็นแบบออกแบบโลโก้นะเห็นโลโก้ทรงแบบ
시작해 보도록 하겠습니다. 제 이모지가 뭔지 아시나요, 여러분?
สวย
제 이모지가 사자인데요. 이렇게 사자 캐릭터를 제가 이렇게 표현을 해봤어요.
อะไร อ่ะชาวนาเห รอ
สิงโต
근데 얼굴에 비해
อ่า
갈기가 굉장히 큽니다.
เออมีแผงคอ
이유가 있는데요.
왜죠?
이 갈기 안에 이제 여러 가지 물건이나 뭐 먹을 거, 때로는 상상치도 못한 물건이 나오면서 누군가를 도와주기도 하고 누군가에게 선물도 주는 이런 특별한 갈기예요.
ฮะ
네, 이 캐릭터는 탐험가를 모티브로 이렇게 탐험가 모자와 큰 가방, 이 가방 안에는 탐험에 필요한 모든 것들, 네, 생존 그런 툴, 네, 그런 게 많아요. 무기를 사용. 갈기 안에 여러 가지 무기가 들어있는데 위험에 처할 때 이 무기를 사자가 다룰 수 있어요. 인간이 다루는 게 아니라 사자가 무기를 다룰 수 있는 그런 스킬들이 있습니다. 네, 필살기는 그 너무 큰 위기에 처했을 때 울부짖으면 우리
อธิบาย โลโก้หน่อยได้ไหม
친구들이 와서 구해주는 거예요.
<laughs> มันคืออะไรอ่ะน้ำเต้าเหรอ
네, 뭐 이런 스토리에 만들어봤습니다. 네.
ปีก
약간 컨셉은 약간 천사 됐어요.
แผงคอ ของสิงโตเหรออันนี้
천사. 천사. 그래서 뒤에 날개가 달려있어요.
เทวดา
อันเนี้ยกูไม่เข้าใจปีกนี้อะ
날개가 달려있고. 그리고 제 엠블럼은 이거예요.
เทวดาไงเทวดาก็จะมีปีก
옷이네요? 아니에요. 화살도 있어요. 사실 화살. 어디요? 이제 뒤에 화살이 숨겨 있어요.
เออซ่อนอยู่ข้างหลัง
화살이 필요한데
엄청 작나봐요.
여기 화살도 옵션이라는 거 생각해 주시고, 여기 화살이 여기 있고 여기 탁탁탁 뭔가 이제 있어 보이게 약간 장식했고요. 이제 이 능력은요, 활 쏘기가 있어요. 활. 내 매력을 활로 쏴서
ยิงธนูเหรอ
사람들에게 맞춰서 내 매력에 빠질 수 있는 뭐 그런 비슷한 거예요.
อืมคุณกามเทพโดยอง
이제 날개를 이제 펄럭펄럭 거리면은 하늘로 날아올라서 무지개가 생겨요. 무지개.
เรียกสายลุงได้ด้วย
그리고 아기 천사들이 나오면서 춤을 춰요.
มีเด็กเทวดา
아래로
เป็นเทวดาไง เรียกสายรุ้งได้เออ
เทวดาเด็กเทวดาเด็ก
이제 몸에 있는 모든 색깔들 이 엄 청 밝아져요.
ยิ่งใหญ่มาก
그러면서 주변이 엄청 밝아지면서 모든 구름으로 가요.
สีทั้งหมดถูกทำด้วยก้อนเมฆเออ
그래 서 구 름 속에 <laughs> 빛이 나면서 이제 함께 구름으로 간 다음에 거기서는 행복과
다 완성될 거야.
คือมันออกทะเลก็เลยแบบตีนี้เหรอ เทวดาขนยาว
안녕하세요.
เอ้
제가 박사예요.
นักวิทยาศาสตร์
제가
คือดีมาก
เออด็อกเตอร์ซาฮี
이 로봇 을 이제 만든 거예 요.
สวยมากเลยอะ
그러네요.
네, 뭐 캐릭터는 이런 식으로 하려고 생각하고 있고.
เป็นอยู่กับพี่นี้
자신의 이모지를 표현하시네요.
네, 맞아요. 성격도 그렇고
표정도 여러 가지.
네. 이제 엠 블렘은요, 이제
แล้วไงต่อ สัญลักษณ์
이것도 마찬가지 그냥 로봇.
อ่า
약간 기어 같은 걸로 해가지고.
네, 맞아요. 이렇게
옆에 있는 것들은 다 파편이에요?
이거요? 이건 그냥 효과, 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 효과요.
อ๋
이거
อืม
อหมุนทีคือประกายไฟแบบปับปับ
อืม
능력은 이 게 편안함, 뭐 같이 있으면 편안하다.
ปับปับปับ
능력도 아닌데 일을 도와준다.
แล้วทำงานบ้านด้วยเหรอ
같이 대화 를 해준다.
เอ็นด
뭐 그런 거
ู
아직 고민 중인데, 네, 그런 뭐 착한 캐릭터가 됐으면 좋겠어요.
แต่ง to be continue
จบไปอีกหนึ่งทีม เราไปดู
ทีมถัดไป
ทีมถัดไป
เตอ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  นี่เห็นปะ
อืม
น่าจะเป็นอันที่น้องๆวาด
처음으로 이제 데 뷔함과 동시 에 약간 라인프렌즈와 함께 합작해서 나오는 거 잖아요.
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
팬들께서 신기하실 것 같기도 하고 좋아하실 것 같아요.
정말 저 12명 한 명도 빠짐없이 정말 멋있는 캐릭터가 나왔으면 하는 바람입니다.
제가 뭐 평소에 라임을 많이 쓰거든요. 저희 스티커가 이제 나오면은
เออใช่ไหมถ้าแบบว่า
귀엽지 않을 까 싶습니다. 네.
직접 저희들 손에서 이렇게 나온다 생각
อ๋อ
ใช่
하 니
นี่
ออกแบบสติกเกอร์
까
อัน
막 설
อืม
นี้เป็นที่มาของอีตุ๊กตาใช่ไหม
레면서도
อ๋อใช่จะมีน้อง
같 이 아이디어 내면서
แต่ละคนที่ออกแบบ
เออเออเอ
그림 잘 그리 고
เดี๋ยวรอดูใน
อ
EP ต่อไปนะว่าจะมีน้องๆชื่ออะไรกันบ้าง
애정이라고 해야 되나? 조금 그런 게 생기고 좀 많이 기대되는 것 같아요.
더 뭐 좋은 결과물 나오면 더 좋으니까 서로 도와주면서 이렇게
นึกออกแล้ว
같이 열심히 하는, 같이 열심히 해서
같이 열심히 해서
네, 나올 수 있도록 노력하겠습니다. 네. 팬 여러분들한테도 저희한테도.
정말 큰 의미가 있는 것 같습니다.
네, 맞습니다.
그래서 많은 기대와 사랑 부탁드리겠습니다.
น่ารักจัง
부탁드립니다.
좀 산만하기도 하고 정리가 안 돼 있지만 이게 점점 정리돼가고
เพลงมันอะ
더 뭔가 이제 형체가 보이고 하면 애착도 더 많이 생기고 뭔가 뿌듯한 마음이 엄청 크지 않을까라는 기대를 많이 하게 되었습니다.
제일 크게 느꼈던 건 라인프렌즈를
อือ หือ
만들었던 사람이 되게 고생 많이 하셨구나.
보완할 점이나 그런 점들이 눈에 보이신다면 바로바로
มียัง
댓글이라든지
มันมีเป็นสติกเกอร์ยัง
의견을 해주시면
ยังไม่เห็นนะ
저희 캐릭터라기보다는 TREASURE 분들이랑 함께하는 캐릭터라고 생각을 하고 저희 개개인의 그런 것도 들어가지만
ก็ตั้ง 12 ตัว
TREASURE 분들의 그런 의견들도 들어가 있는 캐릭터가 완성이 됐으면 좋겠습니다.
เต็ม เต็มหน้าทำลายแน่นอน
감사합니다. 감사합니다. 감사합니다.
ฮะ ค่ะ <laughs> To be continue ค่ะ
เอ้ยน่ารักอ่ะเออเออเออตรงมุมนี้ก็คือแบบว่า แต่ละแบบ ความจินตนาการของแต่ละคนก็คือแบบดีๆทั้งนั้นเลยนะ
อืม
ต่อให้มันแบบ อยากเอาจริงเราก็อยากให้มันออกมาเป็นในรูปแบบของแบบสติกเกอร์หรือว่าตัวละครในเกมอะไรอย่างเงี้ยของ LINE ใช่ปะก็รอดูนะคะว่า LINE กับ TREASURE จะได้ทำงานร่วมกัน
ใช่
ออกมาอย่างนี้หรือเปล่าคืออยากได้อ่ะ
ใช่ คือแบบ อุ้ยชอบตัวละคร
อืม
เทวดาขนยาวอ่ะ
ของดูยองอ่ะ เทวดาเด็กก็มี
เรียกสายลุงได้
เออเรียกสายลุงได้ก็คือพอสีเออก็จะแบบมารวมกันเป็นก้อนเมฆเขาก็ไม่แสงสีทุกคนก็จะมีความสุขนี่ไง
เรียกกรมเทพได้
คือทุกคนโอ้โดยองนี่คือแบบลึกตึงนะ <laughs> เออ
เออ น่ารักสดใส
เยอะแยะเลยเนาะ
นั่นแหละ นั่นแหละนะ นั่นแหละ
<laughs> โอเคค่ะสำหรับTREASURE Studio นะคะ EP นี้ก็จบไป เดี๋ยวเรามาดูกัน EP หน้านะคะว่าจะมีภารกิจอะไรใหม่ๆให้ Member TREASURE ได้ทำกันหรือเปล่า
To be continue นะคะ วันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
ใครพวกเราด้วยนะคะ
ให้เราด้วยนะคะ Subscribe เถอะนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย